สวัสดีครับผม วันนี้เก้าดาวโคกหนองนาโมเดลบ้านพาราเหนืออำเภอลี้จังหวัดลำพูนฝนตกแล้วนะครับผม ถือว่าเป็นฝนแรกเลยนะครับ นะครับ หญ้าคาก็เพิ่งโดนน้ำฝนเป็นครั้งแรกเลยนะครับผม นี่ครับ กับบรรยากาศชิลๆแบบนี้ที่เก้าดาว ครับ ตรงนี้จะเป็นรูปดาวนะครับผม เรายังขาดน้ำนะครับผม ขอเทวดาช่วยเติมน้ำฝนมาเยอะๆเลยนะครับ เพื่อสร้างบรรยากาศให้ที่แห่งนี้เป็นที่ที่ น่า น่าอยู่น่าท่องเที่ยวนะครับ ครับห้องน้ำกำลังทำนะครับผม ยังไม่เสร็จนะครับ ตกปลายาคามาเลยครับ ขอให้ตกมาเยอะๆนะครับผม กระท่อมก็ยังทำไม่เสร็จเลยนะครับ งบประมาณหมดครับผม แต่ก็มีจุดที่ต้องมาแก้ไขอยู่บ้างนะครับผมเพราะตอนนี้ยัง นี่ครับ เนี่ยยังมุงหลังคายังไม่เรียบร้อยดีนะครับก็มีฝนรั่วจากตรงนี้นะครับผม แล้วฝนก็จะสาดจากช่วงนี้นะครับผมนี่ครับ เพราะว่าเป็นทิศตะวัน ตกเฉียงเหนือนะครับผมฝนจะสาดมาช่วงมาทางนี้นะครับ นะครับเตรียมแท้งน้ำไว้แล้วไว้ใส่น้ำฝน ไว้รองน้ำไว้กินนะครับผม นี่ครับผม เอาไว้รองน้ำฝนมากินนะครับผม โอ้ทีนี้ฝนเริ่มตกเบาลงแล้วนะครับ น้ำหยดมันนิดเดียวเอง เรายังต้องการน้ำฝนอยู่เยอะเลยนะครับ ตกให้เต็มสระรูปเลขเก้า สระรูปดาวสระรูปหัวใจเลยนะครับ ในคลองด้วยนะครับอยากให้ตกให้มาเยอะๆนะครับขอเทวดาช่วยตกมาเยอะๆเลย เพื่อเติมเติมเพื่อเติมเต็มสีสัน ของที่นี่ให้สวยงามและน่าอยู่นะครับผม นะครับ ส่วนหนึ่งเราก็ใช้น้ำบาดาลนะครับผมและอีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องหวังพึ่ง จากเทวดาจากน้ำฝนนี่แหละครับผม ว่าตรงนี้เราไม่มีระบบชลประทานนะครับ